คนที่ทำงานหนัก ไม่ใช่จะบอกว่าเราจะสำเร็จหรือจะเป็นคนรวยนะครับ สังเกตคนที่มีชีวิตที่สุขสบาย เขาไม่ได้ทำงานหนักนะครับ เขาวางระบบนะครับ เขาให้ระบบทำงานหนักแทนเขานะครับ ทำให้เขามีเวลาว่าง มีเวลาดูแลสุขภาพ และมีเวลาไปทำอะไรมากมาย เขาก็ไม่ได้ว่าง แต่ไอสิ่งที่เขาไม่ว่าง คือเขาเอาไปทำ passion ครับ เขาไปทำอะไรที่เขามีความสุข เขาหมดเวลาไปกับเรื่องที่ทำให้เขามีความสุขครับ แต่ไอเรื่องการทำงานเขาก็ให้ระบบนะครับ หรือให้ลูกน้องลูกจ้าง หรือให้ระบบ เอ ไอ เนี่ยไปทำงานหนักแทนนะครับ ผม Powerbenz ครับ